บ้านฟินแลนด์นะครับด้วยนะครับ ก็ปีหน้านะครับมาแน่นอนกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะครับที่นี่แน่นอนนะครับก็
ได้ยินคือกันบ่ครับ ฟังชัดๆ เต็มสองหูเลยบ่ครับ คันผู้ใดบ่ถนัด ฟังบ่ถนัด กะเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ไปรีฟังใหม่ครับ อีกรอบหนึ่ง ได้ยินเต็มๆ บ่ครับ ปีหน้าเจอกัน เจอกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แน่นอน เพราะว่าผมก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น แต่ว่ารู้สึกว่าการแสดงอาจสิบ่ถืกอกถืกใจเจ้าภาพหรือเปล่า ผมก็บ่ฮู้ว่าวงหมอลำวงใดนะครับ ไปนี่ ขึ้นไปนี่นะครับนะ ไม่รู้ว่าวงหมอลำวงไหนที่ไปทำการแสดง แต่เจ้าภาพนะ ขึ้นไปทั้งหมดนี่ก็ประมาณ 10 กว่าคน นับได้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ประมาณ 11 12 คน ขึ้นไปอยู่เทิงเวที แล้วก็ไปยืนเรียงกันไล่ซ้ายเลยพี่น้อง มีกรรมการหมู่บ้าน มีเจ้าหน้าที่ต่างๆ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ขึ้นไปแล้วไปประกาศว่า ปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าซั่นเด้พี่น้อง เกิดหยังขึ้นวะติ ว้าย บ่แม่นว่าวงหมอลำวงนั้นแสดงบ่ถืกใจติ หรือว่าเก็บบัตรได้หน่อย ขาดทุนบ่ เจ๊งบ่ ก็เลยบ่เป็นที่พอใจ อยู่ซื่อๆ ขึ้นไปประกาศจังซั่นนะครับพี่น้อง ว้าย วงหมอลำวงนั้นบ่ตกใจแล้วติปัดนี่ แม่นบ่ครับ ผมบ่ฮู้เด้อครับวงใด เพราะว่าเพิ่นอันนี้มาเบิด เพิ่นเฮ็ดมั่วๆ มาเบิด แต่ว่าผมได้ยินแต่เสียง ผมก็เลย โอ้ย ว่าบ่แม่นวงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอกครับ เพราะว่าวงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ เวทีลาวสิบ่เป็นแบบนี้ เวทีลาวสิเป็นแบบเรียบเลย ลาวสิเป็นแบบเรียบสองชั้นนะครับ บ่ได้มีหลายชั้นปานนี้ อันนี้ผมก็เบิ่งบ่ออกว่าเป็นวงใด ผู้ใดฮู้ก็บ่ต้องเม้นดอกครับ มันสิไปกระทบเขา แต่ว่าวงนี้เนี่ย แสดงบ่ถืกใจเจ้าภาพติ หรือว่าผู้ชมน้อยติ เจ้าภาพเพิ่นก็เลยคิดแบบเว้าออกมาจังซี่ ด้วยความแบบเว้าแบบนิ่มๆ แต่เชือดแบบมีดโกนอาบน้ำผึ้งเลยล่ะครับพี่น้อง หรือว่าวงนี้มันบ่มีแบบการเอนเตอร์เทนบ่ มีแต่ขึ้นไปก็มีแต่ดราม่า แม่นบ่ ผัวเก่าคือ จุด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  แบบนั้นหรือเปล่า แม่นบ่ ก็เลยแบบว่าเหลียวไปเหลียวมาเหลียวซ้ายเหลียวขวา การแสดงบ่ถึงพริกถึงขิงบ่หรือว่าจั่งใด เอ้า ไสคือว่าเปลี่ยนแบบใหม่ วิธีการแสดงใหม่ บทละครใหม่ๆ สารพัดเรื่องใหม่ๆเบิด แม่นบ่ล่ะ เว้าถึงวงหมอลำทั่วไปครับ คือว่าสิเปลี่ยนใหม่เบิด เปิดฤดูกาลแล้วจั่งซี้นะ เป็นหยังคือจั่งปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่ทางหน้าเวที อายเด้ครับ คันผมเป็นเจ้าของวงหมอลำนี่ผมอายเด้ครับ หน้าลาเพียงแซงเลยนะครับ แบบนี้นี่ ยิ้มแง่ๆเลยเด้ คันสิเป็นแนวนี้ แม่นบ่ล่ะ เอาแทนที่สิจ้างกูต่อปีหน้า เสือกไปจ้างผู้อื่นอีก อ้าว หมายความว่าจั่งใดล่ะ ก็หมายความว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ลาวไปไสวิกแตก เขาเอิ้นน่ะ เขาเอิ้นว่าสังกะสีแตกนะ ไปบ่องใดก็สิมีแต่แบบว่า เว้าง่ายๆ ขายของก็ได้กำไร ขายบัตรก็ได้กำไร แม่นบ่ล่ะ บ่มีขาดทุน บ่มีเจ๊ง บ่ได้จกถุงส่งอีกนะ มีแต่จกเงินใส่กระเป๋าถุงส่ง บ่ได้จกออก อันนี้ผมบ่แน่ใจเลยว่าได้จกออกหรือจกเข้านี่ คันได้จกเข้านี่ จกใส่ถุงส่งนี่ก็คือสิบ่ คันได้จกเข้านี่ เงินกำลูกกำไรจากการขายบวงขายบัตร จากการขายของ น้ำปะนงน้ำปานะ คันได้จกเข้าก็คือสิบ่ออกมาเว้าจั่งซี้ดอก เบิ่งแล้วเนี่ยข้อยก็ว่า โอ้ย หน้ามาหักหน้ากันใส่คอนกกดคักแท้นะ นี่แหละคุณภาพมันเริ่มเปิดเผยนี่พี่น้อง ว่าอันไหนของแท้ อันไหนของเทียม บ่จ้างแพง จ้างไม่แพงครับ แสนกว่าบาท แสนต้นๆ นะ บ่ได้จ้างแพงคือวงอื่นดอก วงอื่น 200,000 300,000 นะ ขายบัตรได้ 200-300 หรือว่าขายบัตรได้เท่าไหร่เนี่ย ขายบัตรได้หมื่น หมื่น 20,000 30,000 เนี่ย มันก็บ่ไหวเด้ครับพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ จ้างมาหลายซื่อๆ น่ะ อันนี้ก็โอ้ยนะ ก็น่าสิแบบว่า เจ้าภาพก็น่าสิปล่อยผ่านไปเลยนะ ก็น่าสิแบบว่าปล่อยไปเลย แล้วก็บ่ต้องเว้า ปีหน้าก็จั่งแบบว่าไปจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลย เป็นล็อกมื้อล็อกเว็นไว้เลย <laughs> แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้นะเว้ยพี่น้องเอ้ย รู้ถึงไหนอายถึงนั่นล่ะ อ้าว ว่าวงกูเฮ็ดหยังผิดก็สิว่าล่ะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> <laughs> อ้าว ไปข่อยเป็นเจ้าของวงข่อยก็สิคิดแล้ว เอ๊ะ วงกูเฮ็ดหยังผิดวะ พุ้นแล้ว เอานะ ก็บ่ฮู้คือกันแล้วว่าเฮ็ดหยังผิดนะ แม่นบ่ครับ อันนี้ก็บ่ฮู้นำแล้ว หรือว่าแสดงบ่ถึงบ่ นะ นักร้องเสียงแบบว่าเป็นไข้เป็นไออยู่ตลอดเวลา เวลาไปร้องเพลงก็เสียงขึ้นนาสิกอยู่ตลอด หรือว่าไปร้องเพลงก็เสียงมันบ่ดี มันไหลบ่ แบบนี้บ่ เลยบ่เป็นที่ถืกอกถืกใจเจ้าภาพ นะ แม่นบ่ครับ อันนี้นี่ผมแค่สันนิษฐานนะครับนะ แม่นบ่ หรือว่าเพิ่นอยากเปลี่ยนความใหม่ อยากเปลี่ยนแนวแปลกใหม่พี่น้อง อยากเปลี่ยนแบบว่าแหวกแนวมาเป็นแบบว่าบ่ต้องใช้หมอลำแล้ว ใช้แบบว่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แบบร้องได้ทุกแนว ร้องได้ทุกเพลง เอนเตอร์เทน เต้นก็ดี แม่นบ่ คำเว้าคำจาการเอนเตอร์เทนอยู่หน้าเวทีก็ดี ข้อยว่าเจ้าภาพนี่เพิ่นเป็นเอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเด้ แสดงว่าเพิ่นไปติดตามตลอดเด้เนี่ย เพิ่นไปเบิ่งอยู่ตลอดเด้เนี่ย แม่นบ่ นะ โอ้ยเนาะ เป็นตานะ เป็นตาเหลือโตนเด้ วงหมอลำวงนี่ ไปทางไหนก็สิมีแต่ข้อครหาแท้เนาะ บัดทีนี้ ไปทางไหนก็สิมีแต่แบบว่า เขาก็สิเอาคลิปนี้ไปเปิดเบิ่งเปิดฟัง ไปทางไหนก็สิเป็นแบบว่า โอ้ย บ่จ้างอีกแล้วเด้อ ปีหน้าจ้างหนังจังซี่บ่ <laughs> ผมก็บ่ฮู้ว่าวงหมอลำวงไหนนะครับ นี่บ่ฮู้อีหลีครับ เนี่ย ปีหน้าจ้างหนังแบบนี้บ่ โอ้ย เนาะ ก็สิไปหยามกันครับโพด เห็นว่าก็เลย แม่นบ่ ถ้าจะหยามกันขนาดนี้นะ เอาข้าวหลามมายิงกูให้ตุยไปเลย สิว่าแหละ แม่นบ่พี่น้อง เอ้ย ก็สิแบบว่า โอ้ย ตาย เงือดหลาย แสดงมาหยัง แสดงบ่ถึงกึ๋นบ่ หรือว่าตอนขึ้นไปกล่าวเปิดงานนี่ก็น่าสิเป็นคืนตอนขึ้นไปกล่าวเปิดงานแหละครับ เหลียวเบิ่งเอฟซีทีแรกก็สิกล่าวเปิดงานว่า ปีหน้าเจอกันอีกนะครับ กับวงหมอลำวงนี้ ก็เลยเหลียวเบิ่งหน้าไอ้หยังก็ล่ะ หน้าผู้ชมอยู่หน้าเวทีก็สิ โอ้ย ก็ปีหน้าได้เจอแท้ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ปีหน้าจ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เนี่ย มันก็กลายเป็นว่า อ้าว นะ เพิ่งเปิดหยังก็ เพิ่งแบบว่าเขา ปกติเขาก็กล่าวก่อนแหละเนาะ แม่นบ่ล่ะ บ่ทันได้เปิดดอก เขาก็สิกล่าวก่อน ประธานในพิธี เจ้าภาพ หรือว่าคนบุคคลต่างๆ ที่มีความสำคัญ แม่นบ่ ก็ไปกล่าวไอ้อันนี้ ก็ไปบอก แม่นบ่ล่ะ ไปบอกไปกล่าว ไอ้ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เหรอ สามันเถาะ ไปเปิดพิธี ไปเปิดงานนั่นแหละ บัดพอขึ้นไปก็แทนที่สิมีความสุขกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งหมอลำนี่ก็มีความสุขกัน อย่ามีเรื่องกันเด้อครับเด้อ แบบนั้นแบบนี้ตั๊ว อันนี้บ่เด้ นะ ปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ ปีหน้าเจอกันแน่นอนครับ จ้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ว่าซั่น <laughs> โอ้ย หัวใจผมดอ แม้มาจำพ่อดอ เอาตรงหัวใจ โอ้ย น่าจะเหลียโตนเพิ่นเว้ย เฮ็ดบาปกับเขาเจ้ากับโพด มันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพจ้างมาแล้ว เจ้าภาพก็ต้องการเงินคือกันละเว้ย อ้อมผ้าแล้วบ่ได้เงินก็ห้วย ก็สิเฮ็ดจั่งใดแล้ว อ้อมผ้าก็ยังขาดทุนอยู่ จ้างมาตั้งหลายแสนจั่งซี้ สุดท้ายได้เงิน 2-3 หมื่นจั่งซี้ ว้าย นะครับนะ งานงอกทนแล้ว แม่นบ่ล่ะ คิดคือกันกับผมบ่ล่ะ ก็เฮ็ดเป็นแบบนี้น่ะ จ้างดูต่อดู ขาดทุนดูต่อดู ก็ห้วย ปากต่อปากละบัดทีนี้ แม่นบ่ สู้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้นะ ไปเต้นนี่ โอ้ คนอาญะพี่น้อง ล้นเวที ล้นหน้าเวทีนะ บ่ว่าแต่นักร้องผู้ใด บ่ว่าสิเป็นซีแกม ลีโอ ยูริ บ่ว่าสิเป็นเจนนี่ สแตมป์ ก้องวายุ ครูชินจัง ออกหน้าเวทีปั๊บนะ เอฟซีกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด ถือทิปมาให้อยู่หน้าเวที ของก็ขายดีตั๊วบัดนี้ น้ำปานะ แม่นบ่ เอ้า บ่ขายดีจั่งใด คันบ่ขายดีมันก็บ่ม่วนเด้ อยู่หน้าเวทีแม่นบ่ล่ะ คนก็ซื้อกินตั๊ว ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นแฮ่งเชียร์เด้บัดนี้ เนี่ย อยากรินกินเอา อยากเมารินเองนะ น้ำปานะอยู่ข้างนอกนะครับ นะ ไปซื้อกินเลย ไม่แพงครับ ซื้อกินจะได้มาสนุกสนานด้วยกัน นี่คือการเชียร์สินค้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กินแล้วก็อย่ามีเรื่องกันนะครับ กินแล้วนะ ก็มาเต้นหน้าเวทีเลยนะครับ แม่นบ่ล่ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็เว้าหยอดไปเรื่อยเปื่อยของลาว มีแต่ความสนุกสนานบัดทีนี้ ทุกคนเห็นน่ะ เจ้าภาพเพิ่นก็เห็นแล้วเนาะว่าอันใดของแท้ของบ่แท้ อันใดของเทียมของบ่เทียม แม่นบ่ล่ะ อันนี้บ่ได้เว้าถึงผู้ใดนะครับ หมายถึงคุณภาพของศิลปินทุกคน แม่นบ่ อ้าว ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกนะ ก็ส่ำนี้ละ ผู้ใดที่บ่ทันได้ปรับปรุงก็ฟ้าวปรับปรุงตัวเจ้าของ วงเจ้าของ แม่นบ่ครับ